เลือกตั้งอบจ ชุดใหญ่
ครับ
นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ย้ำนะครับว่าไม่ได้เลือกทุกจังหวัดนะแต่เลือกประมาณสี่สิบกว่าจังหวัด
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยมีการลาออกก็จะต้องเลือกตั้งก่อนแต่ว่าที่เลือกตั้งพร้อมๆกันแบบชุดใหญ่ก็คือวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งมาแล้วว่าบัตรเลือกตั้งนะครับคือถ้าท่านไปเลือกทั้งนายกและสมาชิกสภาอบจหรือว่าสจเนี่ยท่านก็จะได้รับบัตรเลือกตั้งคนละสองใบ
อืม อืม
ทั้งสองใบเนี่ยมันก็จะสีไม่เหมือนกัน
ครับ
และแต่ในแต่ละภาคเนี่ยสีก็จะแตกต่างกัน
อืม
อ่าภาคเหนือก็จะเป็นสองสีนี้อ่าภาคอีสานก็สองสีนี้
อืม อืม
ภาคตะวันออกก็สองสีนี้เนี่ยตามนี้เลยนะฮะอย่างเนี้ยเขาขึ้นหน้าจอไว้นะครับบัตรเลือกตั้งนะนายกหนึ่งใบอ่าสจหนึ่งใบเลือกใบละหนึ่งเบอร์
ครับ อืม
นะครับยกตัวอย่างอย่างภาคกลางและภาคตะวันออกถ้าเป็นบัตรสจเนี่ยจะสีเขียว
ครับ
ถ้าเป็นบัตรนายกจะสีชมพู
อืม
ถ้าเป็นภาคเหนือนะฮะบัตรสจเนี่ยจะสีม่วงถ้าเป็นนายกเนี่ยจะสีเหลือง ถ้าภาคอีสานบัตรสจจะสีเขียวอมฟ้า บัตรนายกจะสีน้ำตาลถ้าเป็นภาคใต้นะครับบัตรสจจะสีครามนะครับและถ้าเป็นบัตรนายกก็จะสีแดงเลือดหมู
อืม
ก็แล้วแต่ภาคใครภาคมัน
ครับ
นะครับก็ไปเลือกตั้งกัน
อันนี้ต้องต้องจำแต่ละภาคกันเองนะ
ครับ
อา
ก็จำให้ดีนะฮะ <laughs> ว่านายกบัตรสีอะไร
ครับ
อ่าสจ บัตรสีอะไรจะได้กาถูกเพราะว่าบางทีทีมเดียวกันแต่ว่าเขาจับฉลากมันจะคนละเบอร์ท่านก็ท่องไว้ให้ดีแล้วกัน
อืม อืม ครับ อย่างภาคกลางสีหนึ่ง มันคนละสีกับเชียงใหม่นะ
ถูกต้อง
ต้องจำให้ดีนะ
อันนี้สำคัญ
<chuckles>
ต้องดูให้ดีนะ <laughs> ว่าในกลุ่มจังหวัดในภาคของท่านเนี่ย
ครับ
บัตรอะไรสีอะไร
อืม
นะครับก็เลือกได้ใบละหนึ่งเบอร์
ครับ
รักใครชอบใครก็กาได้เต็มที่
หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้
ครับผมการเลือกตั้งอบจชุดใหญ่รู้สึกจะมีประมาณสี่สิบเจ็ดจังหวัดที่เลือกทั้งนายกและสจ
ครับ อ๋อ เพราะบางจังหวัดมีการเลือกไปแล้ว
ครับ
อืม
และไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีการเลือกตั้งนอกเขตนะฮะต้องเลือกวันนั้นเลย
ครับ โอ้
นะครับแต่ถ้าเกิดไปเลือกไม่ได้ก็สามารถยื่นชี้แจงเหตุผลที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งได้จะได้ไม่เสียสิทธิทางการเมือง
อืม ยื่นที่ กกต.
ยื่นที่กกตยื่นที่อำเภอก็ได้หรือว่ายื่นในแอป
ครับ
Smart Vote ก็ได้อ่า
โอ้แอปนี้ก็ยังคงใช้งานได้ดีเสมอนะสำหรับการเลือกตั้งเนี่ย
โอ้โหอันนี้นี่เรียกว่าเป็นใช้ได้ดีตลอดกาล
ครับ
Smart Vote
อืม
แนะนำเลยนะครับ